ສະບາຍດີ LT Vision เผยโฉมรถไฟความเร็วธรรมดาลาวจีน มี Facebook ข่าวคมนาคมในสปป.ลาวได้เผยแพร่ภาพขบวนรถไฟธรรมดาลาวจีน ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดครับว่าจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ โดยบริษัทรถไฟลาวจีน ได้กำหนดค่าขนส่งถูกกว่ารถ EMU จากนครหลวงเวียงจันทน์ถึงบ่อเต็น โดยประมาณไม่ถึง 700 บาท ไปหลวงพระบางไม่ถึง 400 บาท ส่วนไปวังเวียง 200 บาทนิดๆ ซึ่งเพจก็ได้รายงานข่าวคมนาคมในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ เกี่ยวกับภาพขบวนรถไฟธรรมดาของสปป.ลาวครับ โดยได้ระบุว่ารถไฟธรรมดาของลาวมาแล้ว ขบวนรถไฟธรรมดาวิ่ง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุผู้โดยสารเที่ยวละ1,000 คน วิ่งจากนครหลวงเวียงจันทน์ถึงบ่อเต็น เริ่มเดือนมีนาคม 2565 รายงานข่าวได้ระบุเพิ่มเติมครับว่าสำหรับรถไฟความเร็วธรรมดาของสปป.ลาวนั้น ใช้ตู้รถไฟรุ่น YZ25G สีเขียวคาดแถบสีเหลือง โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ crrcgc.cc พบว่าเป็นตู้โดยสารปรับอากาศ ออกแบบและผลิตโดยโรงงาน CRRC ในเมืองถังซาน มณฑลเหอเป่ย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน ประกอบด้วยห้องโดยสาร ห้องจ่ายไฟ ห้องหม้อน้ำรถไฟ ห้องซักล้าง 2 ห้อง และห้องสุขา 2 ห้อง รองรับความเร็วสูงสุดที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนรางรถไฟขนาด 1.435 เมตร ความจุที่นั่ง 118 ที่นั่งต่อคัน ความยาวตัวถัง 25.5 เมตร ความกว้างตัวรถ 3.104 เมตร ความสูงของตัวรถ 4.433 เมตร ก่อนหน้านี้บริษัทรถไฟลาวจีน ได้เปิดเผยค่าโดยสารในช่วงการเปิดให้บริการเมื่อเดือนธันวาคมปี 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนั้นมีเพียงรถไฟ EMU ขบวนล้านช้าง ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นำมาให้บริการ ได้พบว่าราคาค่าโดยสารรถไฟความเร็วธรรมดา จากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีบ่อเต็นอยู่ที่ 132 หยวน หรือประมาณ 672 บาท ถูกกว่ารถไฟ EMU ชั้น 1 ราคา 294 หยวน หรือประมาณ 1,495 บาท และชั้น 2 ราคา 185 หยวน หรือประมาณ 941 บาท สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีหลวงพระบาง รถไฟความเร็วธรรมดาราคา 78 หยวน หรือประมาณ 397 บาท ถูกกว่ารถไฟ EMU ชั้น 1 ราคา 174 หยวน หรือประมาณ 885 บาท ชั้น 2 ราคา 110 หยวน ประมาณ 560 บาท และจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีวังเวียง รถไฟความเร็วธรรมดา ราคา 41 หยวน หรือประมาณ 209 บาท ถูกกว่ารถไฟ EMU ชั้น 1 ราคา 91 หยวน หรือประมาณ 463 บาท และชั้น 2 ราคา 57 หยวน หรือประมาณ 290 บาท อันหนึ่งครับหลังจากเปิดใช้บริการได้ 2 เดือนรถไฟลาวจีน มีรายได้รวม 61.82 ล้านหยวน หรือประมาณ 318 ล้านบาท เกือบ 80% เป็นรายได้จากการขนส่งสินค้า ส่วนขบวนรับส่งผู้โดยสาร มีผู้ใช้บริการแล้ว 1.13 แสนคน ตอนนี้ข้อมูลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 80% ถ้าข่าวนี้เป็นจริงเนี่ยพี่น้องชาวสปป.ลาวรวมถึงชาวต่างชาติที่ต้องการเดินทางแบบประหยัดก็จะสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งในทุกๆประเทศที่มีรถไฟความเร็วสูงเขาก็จะมีรถไฟแบบประหยัดให้นั่งกันนะครับ เราคอยชมกันนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี